แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณลาซีฟซี คุณชนานันท์คุณสกายเลดคุณแบ็คแคสไลเดอร์ คุณดาร์คโฮไลซอน คุณแวมไพร์ไอเอ็กคุณสสินิพามากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ มา ทอยเต๋าเต่าเต้ากัน6ต้องทอยได้7แล้วแหละ
ไปที่7 ไปเรื่อยละ
4 แกนบูเริ่มก่อน1 2 3 4 5นี่ เปลี่ยน3เปลี่ยน3 1 2 3โอเค ช่วงนี้เรียกได้ว่าเรายังอยู่กับชุดเก่ากันยาวๆ
อืม
ชุดใหม่ไม่ออก
ตามสไตล์เลย ปกติ
ได้ดูซีโร่กันแบบไม่ต้องลง ทีเดียว ไม่ต้องลงแบบวันเดียวเลยคลิปแล้ว
อืม
วันละคลิปแม่งเลยของเหลือๆเลยตอน มา เริ่มนะ
อืมเอาเลย
เทิร์นจัว โลมาริโอจัว จบ
ไล่ไล่ไล่จั่ว
อือฮึ จึ๊บดันลงไปหน่อย ได้มีสเปรด
จัดจัด
อือฮึ skill เนาะเปิดตามเกต เอาไปเลย
บวก 5,000
คิดดีเข้าตีก็ได้คีย์แล้ว
มันบวกว่ะ
บวก 5,000 นะบวก 5,000 ดิ
ใช่บวก5,000
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
40,000นะเว้ย
ตีวืด แต่ถ้าเป็นตัวอื่นจะเก่งกว่านี้เยอะเลย
ใช่ จิกเลย
ไอ้นี่มันตีฮิตมีอะไรนะไอ้ตัวผู้การ
บูทฮิตกันการ์ด
อืม
อืมเอาเข้าโซจั่วสองใบแล้วก็เอาหนึ่งใบกลับใต้กล่อง
อ๋อ บ่อยไม่มีอะไร
ตี
เป็น16,000
16,000
16,000 18,000
ไปหนึ่งปะ
ได้หนึ่งได้หนึ่ง โอเคจบเนาะ
จบแหละ
stand draw ride ลูนเช skill counter blast หนึ่ง เอาการ์ดใบหนึ่งบนมือเข้า soul อ่ะมังกรกระดูกเข้าไปเปิดสามโม่สามใบหนึ่ง สองสาม เอาจากหลุมใบหนึ่งขึ้น เฮ้ย ไก่บะตีข้าง
อืมอืม
แวนตี้โม่สองใบบวก4,000เป็น13
เข้าเลย
เช็ค ไม่มีอะไรสมุไร จบเลย
ทิกเกอร์
อือฮึ
ลงสนาม
อือฮึ
คอหนึ่งโซหนึ่ง
อืม
แป๊บหนึ่งนะดูการ์ดใบบนสุดตามจำนวนเออเหมือนกัน
เหมือนกันวะ ตามจำนวนเกรดเทคเหมือนกันแต่ไม่บวกพลัง
คอจะไม่บวกพลัง
คอหนึ่งใบ เฮ้ยเอาอ่ะ อันนี้ไม่สับเนาะตายกล่อง
อืม ไม่สับไม่สับใส่กล่อง
เฮ้ย
60,000
บาร์กี้เหรอ ที่เป็นดาราช่องสามอ่ะ
เป็นอามาคี
ดีได้ไปติดตามทัน
ตีตีตี
เท่าไหร่
สองสองแปด
20,000 พี่เชียแรงที่ไหน ปล่อยก็ได้ ทีพลัง 60,000
อืม เอาตัวโจสอง เอาใบหนึ่งใต้ของ
อือฮึ มันเอาใบหนึ่งจากบนมือปะหรือว่าใบไหนก็ได้
น่าจะบนมือแหละ
ก็คือ
นำการ์ดจากมือหนึ่งใบอ่ะ
เอา ใบไหนก็ได้
เออ
ก็ไม่จำเป็นต้องแบบสองใบนั้น ไป
อันนี้18อันนั้นเท่าไหร่19ป่ะ
19ได้เข้าได้เข้า
ไปเข้าปุ๊บจั่วพลัง
เฮ้ยเข้าวะ คีพลัง
เข้าโซ่
มึงจะทำเมกาบาร์อะ มึงจะทำเมกาบาร์อะ จั่วที่อะไรเยอะ
กลับกรอบกลับกรอบ
นะฮะ
อ่ะผ่านละ
สแตน ดอก มังดู กิฟ
อืม
โอ้โห แม่งยืนแน่นตับเลย
ยื่นหมื่นเอง
กูยืน9,000กูเป็นโปรเทคไอ้ที่ไหน ลงสกิล เขาหนึ่ง ชุบโรมาริโอ ยังไม่ถึง10
<laughs> ยืนมังกรกระโดดด้วยวะ
เออ
เพิ่งเห็น
เฮ้ยมันถูกต้องแล้วมันต้องเป็นมังกรกระดูกก่อนเนี่ยค่อยแปลงร่าง อ่ะฟาดเลยข้าง17ขอหมื่น 1 2 3 4 6 7 8 20,000แวน
เข้าเลยเข้าเลย
เช็ค ทีเงี้ยไม่มีทีฮิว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 ได้ พลังครับ 19,000
ปล่อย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 
อือฮึ
ดอ
อือฮึ
ไล ฟอร์ดแบท
VR ว่ะ VR Trooper
แน่นอน ลงยัด
อือฮึ เยอะจริงๆ แต่ก็หายไปหมดนะหายเข้าโซไปหมดแล้ว
แล้วก็หายเข้าโซ เปิดสามใบ
สามใบสามใบ เฮ้ย สแปมต่อว่ะ
อืมแน่นอน
บวก5,000วะ
บวกบวกบวก เข้าโซดูการ์ดใบ
น่าจะเรียงไว้ใต้กองเหมือนกัน
เออเรียงใต้กองที่อ่านไม่ใช่เลยนะดูว่ามันเรียงหรือไม่เรียงกันแล้ว
มันจะมีเรียงกับไม่เรียงโตบัสหนึ่ง
เออ โอ้โหเต็มเลย แน่นแน่น
มึงยัดเข้าไปขนาดนั้นเนาะ
เปิดสามใบ
อืม เฮ้ยผู้การอีกแล้ว เรียงใต้กอง
60,000
แม่งลำอยู่นั่นแหละ <laughs> ลำเลยนะ
เก็บ
กิฟมึงวางกิฟดีๆดิเดี๋ยวมองไม่เห็นกิฟ
เก็บหนึ่งใบเก็บผี
อือฮึ
ใต้กล่อง อ่ะ
พลังบวกว่า
บวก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  5,000
เท่าไหร่ ว้าว
โอเค แค่นี้แหละ
อือฮึ
ตีไปเลย
เฮ้ยเท่าไหร่ เยอะอ่ะ23,000
31ป่ะ
2 2 3 3
31 31
ปล่อย กากกระบาขี้พลัง ใช้คุ้มเนาะสามตัวแล้ว ใช้คุ้มคุ้ม
ตีตีตี
เท่าไหร่
อันนี้28เอ้ย 23 23 23บวก5
อือฮึ
28 28บวก8,000 36
PG ไปเลย เอา PG ไปเงียบๆไป
ไม่มีทิกเลยเลย
เออ
15บวก8 23 Vanguard
2 3 2 2 intercept
รีเฟรชเข้าโซจั่ว
อือฮึ
ผ่านเทิร์น
stand ดอ ไลท์ไลท์ไลท์หยิบ บัตเคิร์ส skill ความหนึ่ง soul blast หนึ่ง มังกรกระดูกชุบมังกรกระดูก van บวก15,000 van บวก15
อืม
ตามพลังโซdrop ยัง1 2 5 6 7 8 drop 8ไป8 16ไอ้นี่บวก16เป็น28บวกไป16เดี๋ยวมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวค่อยนับอีกทีแล้วกัน
อืม
ลงคันลาด ใช้ skill ซามูไร soul blast หนึ่ง ฆ่าอะไรก็ได้ที่ไม่ซามูไรตัวหนึ่งทิ้ง
อืม
ชุบซามูไร ซามูไรลงนี่ไป บวก4,000 skill คัดลาด บายตัวเองในหลุมใบชุบใบโม่ ตอนนี้บายนะบายไว้ล่างแล้วกันไอ้ไม่ใช่บาย บาย ไว้ข้างล่างไว้แล้วกันจะได้จับง่ายโอเค
อืม
ในหลุมตอนนี้เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 8เหมือนเดิม8เป็น16 16โอเค แล้วก็ลืมหงายได้หงายได้ คัดแล้ว โอเค อันนี้มีไม่มีตัวเองอยู่ ไม่มีตัวเองวิ่งไปเลย10 17 17 4 21ข้าง โอเค แวน อันนี้10 12เป็น18 18บวก15 33
มีคีย์ป่ะ
ไม่มี
เข้าเลย
ยังไม่ถึงเช็ค1เช็ค2ฮิว
ฮิวได้ฮิวได้
กี่แดม โอเค พลังมังกร
ฮิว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 ได้
โอเค
ครับนึงนะดูก่อน
เดี๋ยวเป็นเด็กที่ต้องดูหลุมทั้งคู่เลยนะ
จะเก็บฮิวไม่ใช่เลยหรอ
โอเค อันนี้มันจะเพิ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9มันก็จะกลายเป็น18 9อันนี้เป็น18อาจารย์ไม่แล้วกันเป็น18 18เป็น28 30,000 30,000 30,000 40,000 48,000แวน
อืม อืมปล่อยปล่อยปล่อย
อ่าฮะ ได้ จบเทิร์น
ไม่มีเกรดสามอะไรอ่ะ
อือฮึ
อืม แล้วก็เทควันเดอร์บอย
อือฮึ
เริ่มต้นเป็นเฟสเข้าโซ
อ่า
เซอร์ตัวเองลงเรียกะ
อืม
มีตัวเองอยู่ไหมเนี่ยเออมียังอยู่ มีอยู่มี
ตัดเนาะ
อืมตัด
เปิดขนาดนั้นไม่ตัดกูก็จะด่าให้
เก็บการ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งเก็บทิ้งไป
การเก็บตัวเองนะแต่เก็บ trigger ได้
อืม สุดยอดไปเลย
อะไรก็ได้การแวนแค่นั้นที่เหลือปล่อยๆไม่มีประโยชน์เยอะเรียก
เทค
เขาหนึ่งบัตหนึ่งเปิดตามเกรดแวน ถ้าแวนเป็นเกรด5ล่ะ
เปิดได้ห้าใบไงล่ะเปิดห้าใบไงก็คอหนึ่งใบอยู่ดี
แค่เพิ่มจำนวนการดูไง
เออแค่นั้นแหละโอ้พี่มั่มอ่ะ
นี่ เอาไป10,000เอ้ยเมื่อกี้ไอ้นั่นบวกด้วยป่ะวันเดอร์บอยตัวหลัง
ใช่วันเดอร์บอยบวก5,000
เหลียไม่มีกิฟต์เลยนะประเด็นนะ ความแรงหายไปค่อนหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรมันมีพลังของมันอยู่แล้วไง
โอเค วันเดอร์บอย
เก็บไปนี้
รู้ว่าทำไมถึงคิดวันเดอร์บอย
ทำไม
วันเดอร์เกิร์ลวงเกาหลี
โอ้เพี้ยเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปซ้ำกันไงโดนลิขสิทธิ์แย่เลย
เออ อ่ะ31 31
โอ้ปล่อยดิรอหาอะไรล่ะ นี่อะไร
ตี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  คิดปาร์ตยิง
ก็พีจีไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะปวดกระบาล โอเค
ทิกก็จะไม่ออกแล้วเด็กเนี้ยอ๋อคีพลัง
เฮ้ยมาวะ มาแล้วที่ติโคร
ก็จะเป็น23 33
3 3
สองคี
4 2
อืม อันแล้วพันแล้ว
แซนดอก ไรบ่ได้ ใช้เทคก่อน ใช้เทคนี้ไม่ใช้ดีกว่า ใช้เทคอันนี้เขาหนึ่งโซหนึ่ง มังกรกระดูก แวนบวก15
อืม
แล้วก็ตอนนี้ใน ดอกมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13จะบวกอีก5,000เป็น2ทีละ13อันนี้เป็น26บวกไป26โอเค คือแม่งเล่นก็ต้องเช็คของในหลุมไปด้วยมีของวะอันนี้จะบวก 4,000 นะ
อืม
หลุม10 โอ้เต็มสนามเลยที่ไป อ่ะแค่นี้แหละ เฮ้ยมันไม่จั่วด้วยเมื่อกี้
เออกูลืมเลย
ตีแม่งมั่ม17
ปล่อยปล่อยปล่อย
แวนตี32บวก6 38 2 ขี โดนดีก็มรณภาพอ่ะ
พีจีเลย
เช็คคือ ไม่มีอะไรเช็คคือ พลังข้างตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้ตีอันนี้26 26เป็น36 3 38 3 38 38เป็น48 52แวน
ไม่มีชี้เลย
52 62อีกหนึ่งทีไม่มี
ปล่อย
ไม่รู้บวกผิดหรือเปล่าแต่5เกิน52แน่ๆ
อืม ก็ยังไม่มีเกรดสามอะไรอยู่ดิ
เออ
ลันทดเหลือเกิน เฮ้ย ไป60,000
นี่ไงเกรด3ไลท์ก็ไม่เอาอะไรเนี่ย
เอามาทำไม
จังก็น็อตเนี่ย
เอาอะไรทำไมอ่ะ
เออ เกรด3มั้ยล่ะ
เออ
ไลท์ป่ะไม่ไลท์
31ไป
ตีอย่างนี้แล้วก็ปล่อย <laughs> รอหาอะไรล่ะให้เกรด3กู
เฮ้ยฮิตสแตนรีไทาย
โอ้ยพูดมาขนาดนี้แล้วก็ไปเลยพีจีเห็นที่ไหม
23 31
ลงเลย
อืม เช็คทิกมาแล้วโอ้โหบางเบาเหลือเกิน
แล้วเด็กกูเนี่ยบางเบากับมึงอีกมันก็บางเบาพอๆกันนะ
ปี แปด แปดกาด
บางเบาพอกันแหละ ไม่ฮะ
จับโจ
ไม่จั่วโคตรใจอ่ะ แตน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  ดอก แตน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 
เชี่ยเลยนะ
ทำอะไรไม่ได้ได้แค่เขาเรียกบาร์แล้วก็โซบาร์
มันก็ทำได้อยู่แค่นั้นแหละแกนโบอ่ะ
แล้วก็รีอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ใช้เทคแวนนะคุณอ่ะ
กูไม่รู้ นี่บวกไป20,000โซดรอปมาก่อน มันไม่ได้ใช้หรอกมันมีไว้ขู่ไปงั้นแหละ
อืม
มันถูกแล้วแหละตำแหน่งมันก็คือไว้ขู่อ่ะมัน ใครจะใช้ใครจะปล่อยมันใช่ แม่งเล่นเนอะบอกตีฮิตขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยนับมังกรนะมังกรแม่งเยอะจัดเลย
อืม
เอาวิ่งไปเลยลูก17แวน เฮ้ย5แดมแล้วยังไงก็ต้องการขอ5,000
5,000
แน่จริงมึงลดพลังให้กู1,000ดิ
เอาเอาบาร์กี้ไปกิน
โอเค 32 38 2K
พีจี
อ่าฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 17 17 20,000 34 34 34 54 55 56 57 58 59 60 68 Vanguard
ยังไม่เช็ค trig เลยปะ
กูลืมโทษ กูรีบ เช็คก่อนเช็คก่อน7 7 7ละ
เค PG อีกแล้วไอ้สัตว์
เนี่ย7 7 8 van เฮียตีทีแล้วฟ้าผ่า นี่แหละแกนบูทำได้แค่นี้นะ
โอ้โหหกแล้วโอ้โหแล้วกูจะเรียกอะไรล่ะ
มัมไปหมดแล้ว
แล้วมึงจั่ว ไหลไปเลย
เอาวะ
ปอดไป
ล่าสุดกูดูไอ้นี่เว้ย
อะไร
ไอ้ One Night Story อ่ะของนันเน็กอ่ะ
อืม
ที่สัมภาษณ์ TK อ่ะ Triumph Kingdom กับ China Doll
อืม
ไอ้โคตรมัน
ทำไมวะ
ปกติไลเขาเป็นคนยุคแบบ 90 ใช่ป่ะ
อืม
เวลาสัมภาษณ์มันต้องคีป ในการออกทีวีต้องแบบพูดหยาบไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ไปสัมภาษณ์รายการนันเน็กแม่งปล่อยเต็มที่ <laughs> TK แม่งปล่อยเต็มที่เลยอย่างมัน Triumph Kingdom ไอ้ผ้าเช็ดหน้า
อ่าอ่า
ดีนะยังเหลือ
ไม่มีอะไรเรียกหรอก
ไม่เหลือเฮีย
<laughs> ไม่มีอะไรเรียกแล้วอะเอาจริง
เป็น trigger ดิ ไม่เป็นไรต่อให้มี PG กูก็การ์ด van มึงได้ <laughs> ขอแค่ PG เท่านั้น อะไรก็ตามอ่ะ van ห้ามฮิตแค่นั้นเอง ใครจะปล่อยแม่งฮิต
จัดแม่งเลยสัส
เฮ้ยเอาวะ รีด trig ว่ะรีด trig รีด trig ว่ะบวกอะไรบ้างนะ
นั่นแหละ บวกของนี่หมื่นหมื่น
หมื่น โซแม่งหนาเป็นดาร์กอีเลเลย
เออแต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะเพราะมันไม่ฮิตสักที
เปล่าประโยชน์เฮี้ย
ถ้าเจอกับพวกแบบ Excel อะไรเงี้ยโอเคนะแต่มันแบบ เจอ Protect
จริงเหรอวะ
เออจริงดิ
โดดเฮียโดดแอคเซลกระทืบต้นเกมอ้าว
ไม่มันก็เล่นรัดได้ไง ตี 31
ปล่อยเฮีย ใครจะไม่ปล่อย
ตีแวนการ์ด
โอ้ถึงจุดนี้แล้วเอาไปเลยเฮีย PG เล่นกันขนาดนี้ถึงจุดนี้ก็เป็น PG อย่างเดียวแหละ
เช็คคือคิวอ่ะไป
หิวอ่ะหิวอ่ะไม่เป็นไรกูตี2ที
คิวก่อน พลัง
อือฮึ เฮ้ย
คิวอ่ะคิวไม่ได้พลัง
หิวไม่ได้
เอามากัน ตีไปเลย
เท่าไหร่
บวกไป20,000อ่ะเป็น3มีพีจีป่ะ
มี
ป้ามาเลย
เท่าไหร่ฮีนี่ ไป
มันบวกเยอะอะแล้วมันก็บวก15,000 45,000
อือฮึ โอเค
55 65 65 บวก 6,000
เอา PG แล้วไอ้เหี้ยไปจบ turn ไป
70,000กว่าเข้าโซไป
จบ turn ไป stand draw แม่งมีของเยอะด้วยไม่เด่นเหี้ยเอา PG ขึ้นไป แม่งมีของเยอะด้วย
อย่างเหี้ยเลย
แม่งไม่ได้จริงๆว่ะ ลง ลงนี่ไปเลย skill ความหนึ่ง drop ถ้า drop เกิน10อ่ะมันจะชุบเกตอะไรก็ได้
อืม อืม
skill โตหนึ่งโตตัวโตหน้าเหมือนกัน
ว้าว
ระบบเหมือนกูเลยเนี่ยดับเครื่องชนเหมือนคนถ่ายเลย <laughs> จะตายอยู่แล้ว โอเคอันนี้บวก20,000เหมือนเดิม เดี๋ยวมังกรกูค่อยนับเยอะเกินเหตุ สี่ แค่นี้พอก่อน อ่ะแวนวิ่งเลย38 2ขีด เฮ้ย PG ไปสุดท้ายกูจำได้ เช็ค คี
อย่างที่
พลังเช็ค ไม่มีอะไรก่อนไป อ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยต้องนับแล้วสินะ <laughs> ถึงจุดที่ต้องนับแล้วสินะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 8 9 20 21 22 44,000
อืม
44,000 56,000 56,000 6 8 56,000 64,000แวน
ปล่อยดีที่
ตาย อันนี้มันจะเพิ่มมาอีก44เป็น4 46 47 48 48 58 58เป็นอีกหนึ่งทิกเป็น68 6 6 8 70,000 72,000 80,000พอดีแวน2ขี
80,000กันไหวปะเนี่ย33
เอ้ย33อ่ะ
53
53
53ปล่อยเท่าไหร่ปะ30,000ปะ
53อีก30,000เฮ้ย30,000ว่ะ เกือบหน้าใหม่ไม่เจ๊กไม่ได้ฮิว2ใบเมื่อกี้หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> หน้าใหม่
มันทำอะไรไม่ได้จริงเว้ย
หน้าใหม่แน่ๆผมแม่งตีแรงขนาดนี้ใครไปกันอยู่
เสิร์ชมั่ม
อย่างเงี้ย
หาว่ามันอยู่ไอ้เหี้ยน่าจะหมดแล้วมั้ง หนึ่งสอง
มั่มยังเหลือให้มึงเล่นอีกเหรอวะ
ไม่น่าเหลือแล้ว สอง สาม กับหนึ่งจั่วขึ้นมาก่อนจั่วหนึ่ง ลืมดูด้วยเมื่อกี้ว่ามันมีไหม เข้าไปก่อน
แล้วก็ not maximum
เข้าไปก่อนถ้าไม่มีก็เรียบร้อยเลย ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ยมีว่ะ อืมตัดหน่อย
โอ้โหเด็กมึงบางกับกูอีกเหรอ
เออ อะไรวะเนี่ย31 31
31,000 32เออเอาดิ
เอาเด็ก31ต่อพลัง
เออเด็กเอาอีก <laughs> ลำไรแล้วลำไรแล้ว
ชี้พลัง
ลำไรแล้วลำไรแล้วลำไรแล้ว
30,000 35 35บวก8,000
เนี่ยคือความรักของผมกับตันกูมีพีจีอีกใบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเหลือสี่ใบไอ้สัสตายแน่
เนี่ยคือความลับของผมกับผมมีพีจีอีกใบหนึ่งกับตัน โอเค ต้องเล่นอย่างนี้ละ เด็กกูเหลือกี่ใบเนี่ยเอ้ยเหลือเยอะกว่ามัน
กูเหลือสี่ใบอ่ะ
กูเหลือเยอะกว่าแกนบูเหลือเยอะเด็กเยอะกว่าได้ไง โอเคอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน ใช้เทคนี้ก่อน โซหนึ่ง
อืม
แล้วก็อันนี้ค่าอันนี้ชุบลงมา
อืม
ไอ้นี่จะบวก4นะไอ้นี่ก็จะ บวก4ติดไว้อยู่แล้วล่ะเพราะมันไอ้นี่
กูตายตั้งแต่แวนแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอากันตีเลย
เฮ้ยยังลำก่อน ให้เกียรติกูลำนิดนึง อันนี้บาย โมแล้วก็คอ ลงมา นี่คอนี่ไป โอเค ไงได้หนึ่ง จึ๊บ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  แล้วก็ คว่ำหนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ชุบ อยู่ไหนวะ ชุบไนมิดมานะ
อืม
แล้วก็ใช้เทคไนมิด เขาหนึ่ง ชุบกระดูก ทับแม่งเลย เนี่ยแนวลบพร้อมแล้ว อันนี้บวกไป20,000ไอ้นี่บวกไป15,000
อืม
เพราะว่ามันได้แค่นี้ โอเค อ่ะ กูเริ่มเลย17 21แวน
อืม
อ่ะแวนฟาดไปเป็น10 27 28 29 30 31 31 8 39แวน
เข้าเลย
2ขีดเช็ค3ขีดพลังครับ
หมดแล้ว
ได้
คลิกหมดเลยที่เหลือ